สวัสดีนะคะเพื่อนไม่ต้องไปอยู่ป่านะคะ <laughs> มาทำงานนะคะ เพื่อนมาทำงานที่ทางเหนือของชวาร์ชวาลนะคะบีบีอยู่ทางใต้ของชวาร์ชวาลใช่ไหม ที่นี่ก็จะแบบดงเห็ดนะคะเพื่อนเพื่อนก็จะเห็นคนเขาเดินเก็บเห็ดเก็บบลูเบอรี่อ่ะเพื่อนเห็นต้นบลูเบอรี่ไหมคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นดงมันนะเพื่อนเนาะแต่บีไม่ได้เก็บนะบีมาทำงานใกล้ๆบีเดินมาดูเฉยๆนะเพื่อนแห้งแล้งไหมคะอันนี้มันอยู่ต้นป่านะคะต้องมุดต้องเข้าไปเยอะๆเข้าไปลึกๆนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะเพื่อนเห็นความแห้งแล้งไหมได้ยินเสียงคนมาเก็บเห็ดไหมคะที่เนี่ยคือดงเห็ดถ้าเพื่อนเห็นแบบยูทูบเบอร์ที่พี่ๆเขาอยู่เยอรมันนะคะก็จะมาเก็บเห็ดเพื่อนมันแห้งแล้งมากเลยนะต้องมุดเข้าไป ทางบ้านบีบีเนี่ยมันจะเป็นแต่ป่าเขาเรียกอะไรอะ Black Forest ถ้าที่เขามาถ่ายหนังกันใช่ไหมคะเพื่อนเนาะก็จะเห็ดเยอะเห็ดที่พี่ๆเขาไปเก็บกันนั่นแหละนะเพื่อนบีก็ไม่มุดนะคะเพื่อนเพราะว่าชุดแต่งงาน พูดผิด <laughs> ชุดทำงานนะคะมันคือมันสวยเกินที่จะเข้าป่านะคะก็เดินมาดูข้างในว่ามันแห้งแล้งขนาดไหนฝนไม่ตกนะคะเพื่อนๆจะได้ยินเสียงคนพูดคนอะไรก็คนเขามาเก็บเห็ดกันนะคะเพื่อนเนาะไม่เดินเข้าไปถ้าพี่เดินเข้าไปอีกนิดพี่จะไปขอดูเขาเก็บเห็ดนะไม่เดินนะคะเพื่อนเห็นไหมเดี๋ยวพี่จะกลับแล้วนะคะเพื่อนเนาะอันนี้คืออยู่บนยอดเขาสุดเพื่อนก็จะได้ยินเสียงลมนะคือลมแรงมากใช่ไหมคะเพื่อนเนาะเดี๋ยวน้องบีจะกลับแล้วนะคะทำงานแบบ ตอนนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะเพื่อนไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันปกติแล้วก็เวลาบีทำงานบีต้องไปต่างจังหวัดบีเรียกต่างจังหวัดนะคะ <laughs> มันจะได้เข้าใจง่ายเนาะก็จะไปต่างจังหวัดงานที่ไปต่างประเทศมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้ทุกอย่างตอนนี้มันปกติแล้วก็จะทำงานก็จะเดินทางอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทิ้ง YouTube หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะเพื่อนเนาะก็จะแบบปล่อยๆนะคะลงคลิปไปส่งเดทไปอย่างนั้นเลยนะคะเพื่อนเนาะก็อาจจะไม่ค่อยได้ไปหาใครไม่ได้ไปเยี่ยมใครอะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยมานี้นะคะเพื่อนอาจจะไม่แน่น้องบีอาจจะหายหน้าไปจาก YouTube เลยหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะคะเพื่อนว่างานมันยุ่งมากแล้วก็ไม่มีเวลามานั่งอัดคลิปมาทำอะไรแบบบีเป็นคนไม่มีสาระอยู่แล้วเนาะเพื่อนเนาะก็เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะเพื่อนจ๋าขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่แวะให้กำลังใจนะคะจริงๆแล้วอยากเดินขึ้นไปข้างบนฝั่งโน้นจะไปขอเขาดูเห็ด <laughs> แต่ไม่เดินนะคะคือทำงานเหนื่อยเหนื่อยมากเลยแล้วก็มุดนะคะก็ไปมุดดูไซต์งานอะไรเงี้ย เดี๋ยวเพื่อนถามเวลาเรามาทำงานที่ไกลๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เรามาคุยกับคนที่เขาจ้างเราก่อนนะคะ มาดูไซต์งาน มาดูงานก่อนนะคะ ว่าเราต้องใช้ของเท่าไหร่ อะไรยังไงบ้างยังไง แล้วก็มาติดต่อคนที่เขา ของที่จะใช้ก็คือถ้ามันไกลจากบ้านเรามากใช่ไหมคะเพื่อน เราต้องสั่งในเขตนี้ แล้วเราก็ส่งลูกน้องมาทำแบบนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นแบบนี้เนาะเพื่อน เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็จะสูง ถ้าเราขนมาจากทางนู้นเนาะเพื่อนนะ ก็นี่คือแบบมาทำงานแล้วก็มาคุยธุระอะไรอย่างเงี้ยหลายวันนะคะ ก็ไปแล้วนะคะเพื่อนจ๋า อุ๊ย ลมเย็นดีจังเลย ไปแล้วค่ะ